มาลุ้นแสงที่สองกันพี่น้อง แสงนี่ แสงนี่แหงดกดกหมากเพิ่นนะพี่น้อง ฮะ หลุดแล้วหลุดแล้วแต่ใส่ว่าหลุดอย่ามาอย่ามาลูก
อุ้ยพอดี
อืมอย่าเบิ่งเราเบิ่งแต่ใส่ปูไส้ผู้แซงที่สองเนี่ยนี่ของปูไส้ขาดแล้วอาจารย์หลุดแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันลุ้นมาลุ้นกัน อู้ตุ้ม อู้แซงใหญ่มาก จักหน่วยนี่ไปมาวินไปซิมซะก่อนลูกแซงนี่เป็นอะไร
แม่บอกนี่ นี่นี่
น่าจะพอดีเลยนะนะ
อืม แซงนี่เป็นยังไงอ่ะมาวินอุ้มเลย
จักหน่วยนี่
โอ้ย
สองสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แม่
หืม
สิบเอ็ด
เรียกหน่วยปะ
สิบสองลูก
ไป
โอ้หนักมาก
โอ้ยหล่นทับดีซะเนาะ
<laughs> มาทับดอก ซิมซะก่อน
แม่นักเกิน
หืมเกินไอ้กับบุอุ้มเลยลูก อ้าว ลานกระเคลื่อนเลยพี่น้องเห็นมะพร้าว แซงที่สอง
สองลูก
ขาดง่ายขนาดแซงที่สองนี่พี่น้อง ขาดง่ายจังเลย <laughs> มันไหลลงถือตีนเจ้าของเด้อ ไอ้นางจริงยังอิ่มตินะ เฮ้ยบ่ลูกยังบ่อิ่มติ เอายังบ่อิ่มอยู่ลานกะ แซงที่สองของเราไอ้มาวินจะเห็ดสกปรกเด้อลูกเด้อ
ใช่แม่
เอาเทใส่หันเลยเอาเทใส่หันเลยบ่ต้องเห็ดอันนั้นเด้อลูกเด้อ ใส่เบิดแล้ว
ยังอีกหน่วยนึง
เพิ่นอันช่วงหน้าฝนนะพี่น้องมะพร้าวเพิ่นเป็นดก เพิ่นก็เลยอันแก่พร้อมกัน ช่วงหน้าฝน เหลืออีกแซงหนึ่งแต่ใส่บ่เรือข้างเรือนั่นแบบนี้พี่น้องเด้ เรือแซงหนึ่งหรือสองแซงวะ
เป็นใจนี่แหละ
ดูกัน
แค่นั้นก็ยังพอปันใดแล้ว
เออนี่พี่น้องเด้ นะเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ แซงนี่ก็มีตัวหน่วยใหญ่ๆ เอาออกแล้วเพิ่นต้นเพิ่นกะ
แต่เป็นเก้ก่อน เป็นเก้ปะ
อันลูกน้อยเพิ่นกะสิสินั่นได้กินแบบได้กินอาหารนะมันนี่ไซเนาะ เพิ่นดกหลายนะพี่น้อง เพิ่นดกแห้งหลาย เฮาเอาอันหมากที่ เพิ่นพอดีกินออกแล้วเพิ่นก็สิได้กินอาหารแบบนี้นะ ลูกเล็กๆเพิ่นนะ แซงที่เพิ่นกำลังเป็น เพราะว่ามันดกหลายก็คือว่าแหละแย่งอาหารกัน แซงไหนที่พอกินแล้วก็เอาลง
เอาลง
มีแต่คนหมักได้ผมมะพร้าวน้ำหอมนี่กับพี่น้อง ลูกหลานเลนหลอดกะ เออพอดีไปยายพี่น้องมีแซงที่สามตะไซ เอามาลุ้นกัน ตะไซเราเก่งอยู่แล้วนะตะไซ เรื่องต่อยมะพร้าว
ได้หมดถ้าสดชื่น
<laughs> ได้หมดถ้าเมียสดชื่นพี่ไซ <laughs> ว่าแต่เมียได้กินเราเอาพี่น้อง <laughs> เอ้ยว่าแต่เมียได้กินสภาพเมียละอ้วนละตาวิไสนะอยากจะให้เมียกิน แต่เมียก็กินบ่ค่อยได้ปานใดดอกนี่พี่น้อง เพราะว่าท้องก็ยังบ่ปานใด <laughs> เอาไปให้ลูกหลานกินแหละ
บ่ได้กินกับยาแค่นี้มีรอยยิ้ม
<laughs> ก็ได้เมียได้ยิ้มที่วิไสเมียกินบ่ค่อยได้ดอก บ่กล้ากินหลายซองนี้มะพร้าวก็ ย่านเพิ่น
บางแซงก็เอาลงยากอยู่เด้
ฮะ
บางแซงก็ลงยาก
บังบ่ เห็นนั่นเพิ่นอยู่ติเห็นนั่น โอ้อันนี้นั่นเพิ่นเนาะ มันพอดีไหลอยู่นะใจ
มันมีมันมีงาบังนะ มันจะมีก้านแล้วนะ
ก้านเพิ่นนะพี่น้องก้านนะเพิ่นนะ
ช่อเพิ่น
อืม
อ๋อใช่แล้วบิดช่อแล้ว
ถ้าถืออัน อันนั้นเพิ่นแล้วมันก็มันก็ตัดเลยเนาะก็จวดจวดจวดเลยนะพี่น้องเห็นบ่นี่ <laughs> พี่น้องเห็นอยู่เพราะมันไกลเนาะขอบ่ได้ซูมให้เบิ่ง อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อ
นี่ลงแล้ว
เดี๋ยวมารอลุ้นเออจะลงแล้วอ่ะอย่าเพิ่งซะ ลงแล้วทุกคนโอ้ยเข่งที่สาม
เรียบร้อยเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งลูกเดี๋ยวเพิ่ง
เรียบร้อยอย่าเพิ่งมาลูกอย่าเพิ่งมา เดี๋ยวปูซายเอานี่ลงก่อน
ไอ้จะพาพวงงาลงก่อน
ลานก็อยากมาเก็บพี่น้องแบบนี้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาลาไปก่อนเด้อพี่น้อง